นี่มินดามันพองขึ้นมาแล้วพี่พี่สาวเห็นไหมลูก นี่นี่นี่อ่า เราต้องได้กินนะคะวันนี้ โอ๊ยแต่ทำไมเขาย่างเขาย่างแผ่นสวยๆอะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณห้าโมงเย็นนะคะ นี่วันนี้พี่เฌอมีกับน้องมินดานะมีอะไรมาโชว์เพื่อนๆเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ก่อนรับชมคลิปฝากกดติดตามน้องๆไว้ด้วยนะคะ ตอนนี้เรานั่งกันอยู่ที่หน้าบ้านค่ะ แล้วเราก็มีอะไรสนุกๆทำกันนะนี่ แม่มีเตา แล้วก็มีอันนี้ <laughs> จะบอกว่าแม่ไปซื้อมาจากในหมู่บ้านนะ คนแก่เขาทำขายค่ะ เขาบอกว่าอะไรนะพี่สาว
นี้
ข้าวเขิบใช่ไหมคะ เขาบอกข้าวเขิบ
นี้
จ้าเดี๋ยวแม่ย่างให้กิน ภาษาอีสานเขาเรียกว่าข้าวเขิบนะ แม่ค้าบอกนะคะ ภาษาอีสานเขาเรียกข้าวเขิบ ไม่รู้แม่พูดถูกไหมน่าจะถูกแหละ <laughs> ก็ภาษาไทยน่าจะเป็นข้าวเกรียบอะค่ะ น่าจะเป็นข้าวเกรียบนะ แล้วก็จะบอกว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่แม่จะย่างนะพี่สาวแม่ไม่เคยย่างเลยนะ <laughs> กินได้หรือกินไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวมาดูกันค่ะ แม่ค้าบอกว่าต้องใช้เตาไอเตาถ่านนะ ถึงจะดีนะ แต่ว่าแม่ไม่มีอะเราใช้เตาแก๊สดีกว่า สมัยใหม่เนาะพี่สาวเนาะเอาความสะดวกนะคะ พี่สาว เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ว่าเด็กๆจะได้กินไหมนี่กองเชียร์กำลังใจแม่เยอะแยะเลยอะ <laughs> กดดันมากเลย ขั้นแรกเราต้องเปิดแก๊สก่อนนะคะ อ่าตื่นเต้นนะมือสั่น <laughs> คนขายอ่ะ คุณยายอ่ะเขาบอกว่าเราต้องใช้ไฟเบาๆ เอาเดี๋ยวสตาร์ทแก๊สใหม่ <laughs> แก๊สดับ โอ้ นี่ไฟแรง อ่ามาแล้วมาแล้ว นี่เราย่างสมัยใหม่นะ เตาถ่านเราไม่มี ที่สำคัญถ้ามีก็ไม่รู้จะจุดติดเมื่อไหร่นะคะนี่ นี่ไฟแรงอยู่ต้องเบา ชุบ เบาก่อน ย้ำว่าครั้งแรกนะคะ แม่ไม่เคยย่างเลยนะ เราต้องมาดูว่าเด็กๆจะได้กินไหม
ด้วย
นี่กำลังใจมาอีกหนึ่งเจอ้วน <laughs> มากดดัน นี่ค่ะหนึ่งถุง หนึ่งถุงเราแกะมาได้สามแผ่น ยี่สิบบาทนะคะ ขายในหมู่บ้านค่ะ คุณยายเขาทำเองแล้วก็ขายเองอุ้ยเรามีไฟไหมเนี่ย <laughs> รู้ว่าเบาจนมันอ่อนเนี่ย เพิ่มไฟก่อนแม่ หรือมันดับ โอ้ยแก๊สดับค่ะเอาใหม่ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวเอาออกก่อน
แจ็คแจ็ค
<laughs> เอาออกก่อน โอ้ย เบาเกินบางทีก็สัมผัสไม่ได้ว่ามันมีไฟหรือเปล่า เพราะเรากลัวมันไหม้ไงคะ เอาหน่าครั้งแรก ครั้งแรกต้องได้กินสิเนาะ ใช่ไหมคะเด็กๆ <laughs> อ่าตอนนี้ไฟของเราก็น่าจะโอเคนะ แม้ว่าโอเคนะคะเบาๆนะ เราก็วางไปแล้วแผ่นแรกหนูทดลองนะคะแผ่นแรก ดูมินดาสิคะวันนั้นไปชิมในหมู่บ้านค่ะตรงที่เขาขายนั่นแหละคุณยายเขาให้ชิมเขาย่างไว้แล้วอร่อยมากค่ะมินดาติดใจอ่ะดูซิว่าแม่จะย่างได้อร่อยเหมือนคุณยายไหมนะคะ
แม่
เจ๊อ้วนเจ๊อ้วนมาให้กำลังใจค่ะนี่ติดขอบเตาเลย นี่ค่ะเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วทุกคน เริ่มมีปฏิกิริยาแล้วนะ ด้วยความที่เราแบบกลัวมันไหม้อ่ะเราจะเบาไฟมากๆเลยอ่ะแม่กลัวมันไหม้อ่ะกลัวลูกไม่ได้กิน โอ๊ยขอกลับก่อน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยนี่ เริ่มแล้วพี่สาวนี่นี่มินดาเห็นไหมคะ ดูสิลูกดูสิเนี่ยเริ่มพองแล้วเริ่มสุกแล้วค่ะเริ่มแล้วเริ่มแล้วได้กินได้กินเออได้กิน นี่นี่นี่โอ๊ยแม่มือสั่นโอ้เห็นเขาย่างขายนะเขาจะกลับไปกลับมานะมินดานี่มินดามันพองขึ้นมาแล้วพี่พี่สาวเห็นไหมลูก นี่นี่นี่ อ่า เราต้องได้กินนะคะวันนี้ โอ้ยแต่ทำไมเขาย่างเขาย่างแผ่นสวยๆอ่ะ อ่าเราเราทิ้งมันไม่ได้เลยนะคะเนี่ยกลัวมันไหม้
มันชื่ออะไรอ่ะแม่
ข้าวโขบเอ้ยข้าวเขิบ <laughs> ข้าวเขิบลูก
ให้มันเป็นแบบเนี้ย
เนี่ยมันพองตัวไงจ๊ะมันจะอร่อยกรอบๆค่ะลูก นี่
โอ้
โอ้ <laughs> โอ้มินดากับพี่สาว โอ้กำลังใจของแม่ อืม เป็นขนมโบราณพื้นบ้านนะคะนี่ ขนมโบราณพื้นบ้านเด็กๆอ่าแต่เด็กๆถูกใจวันนั้นไปชิมของคุณยายอ่ะ แต้นแต่ แผ่นแรกของเรา เด็กๆน่าจะสุกแล้วแหละแผ่นแรกเอาไปก่อน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวลูกมันดำไปหน่อยรอแผ่นสองอ่าแผ่นที่สองของเราลงเตาไปแล้ว นี่เริ่มพองแล้วค่ะเริ่มพองแล้วเริ่มพองแล้วอู้อู้อู้ ใจเย็นจ้าใจเย็น เบาแก๊สก่อน
โอ้
แม่กลัวมันไหม้โอ้เนี่ยเนี่ยแผ่นเนี้ยแบบพองสวยงามมากเลยพี่สาวดู มันขยายใหญ่เลยอะลูก ใช่ใช่นี่นี่นี่
แบบเป็นหอยเลยอ่ะ
เอ้ยมันหอยเลย
เหมือนหอย
<laughs> อุ้ย นี่มินตาแผ่นนี้สวย
แม่มันเหม็นหอยเลยอ่ะ
หรอลูกเหมือนหอยเลยเหรอจ๊ะ
เป็นหอยเลย
อ่าเห็นเขาย่างที่ตลาดเขากลับไปกลับมาพลิกไปพลิกมาตลอดเวลานะ
นี่
เดี๋ยวมินดาใจเย็นมินดาอย่ากดดันแม่ เข้าใจไหมจ๊ะอย่ากดดันแม่เนาะลูกนะ
แม่
<laughs> อ่า นี่แผ่นนี้ของเราสวยอะเด็กๆแผ่นนี้แม่จะไม่ให้ไหม้นะลูก
แอบเป็นหอยเลยอะ
<laughs> แม่จะไม่ให้ไหม้นะคะ
หอยแม่หอย
จ้า นี่สวยงามมาก
ด้วยน้ำ
เออสวยงามใช่มินดาสวยงาม
ดูสิคะพี่
เนี่ยเห็นที่เขาย่างขายสีประมาณเนี้ยค่ะเนี่ย
แอน
น่าจะสุกแล้วล่ะค่ะนี่ นานกว่านี้ก็จะไหม้แล้วค่ะเด็กๆกินไม่ได้นะเดี๋ยวเอาแผ่นนี้ขึ้นก่อน
เด็กอะ
อ่าแผ่นที่สอง
ว้าว
ว้าวมินดาบอกว้าว <laughs> เด็กๆแผ่นสุดท้ายค่ะนี่ พร้อมลงเตา นี่ค่ะ
กิน
ใจเย็นมินดาอย่าพึ่งให้มันเย็นก่อนมันจะได้กรอบๆค่ะถ้ามันเย็นเดี๋ยวมันกรอบอร่อยนะลูกนะ
กับกับ
เนี่ยใช่กรอบๆอันนี้ยังไม่ไม่เย็นนะต้องเย็นก่อน
นิ่ม ตกใจ แม่ใครยังไม่
นี่เชอมีพองแล้วพองแล้วเชอมี นี่เชอมี พองแล้วลูกพองแล้ว
นั่นคือหอยหอยหอย
โอ้ยมันพองแล้วลูกเห็นไหม
แม่จำคือหอย
เหมือนหอยเหรอคะ
หอย
<laughs> อ่านี่พองแล้วพองแล้ว
ดังรัก
อ่าเดี๋ยวเรากลับด้านก่อนนี่
แม่แบบเป็นหอย
มันค่อยๆพองตัวขึ้นเลยค่ะเนี่ย แสดงว่าไฟเราโอเคนะไม่ไหม้ด้วย ไม่แรงเกินไปค่ะ ได้เรื่องอยู่นะครั้งแรกอ่ะ <laughs> เหมือนเปลือกหอยใช่ไหมลูกอืมเหมือนเปลือกหอยเนาะ
กับปลา
เหมือนปะการังอีกต่างหาก <laughs> พี่เชอมีจินตนาการไปไกลมากแม้ว่าเหมือนแมงกะพรุนไหมเชอมี เนี่ยเหมือนแมงกะพรุนอยู่นะ อืม ค่ะ ต้องกลับบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวได้กินใจเย็น ใจเย็นค่ะใจเย็น
เป็นเป็นพี่สาว น้องของพี่แอนเนี่ย มันนั่งบนโต๊ะแหละ
ชุบนี่ แผ่นนี้ก็สวยนะคะมีแผ่นแรกอะที่ไหม้ แต่ก็น่าจะกินได้อยู่นะคะ
กิน
<laughs> แผ่นแรกไม่ได้ไหม้แบบ
กิน กิน
ดำปี่นะ
กิน
นี่แผ่นที่สามของเราแผ่นที่สาม โอเคลูกเดี๋ยวแม่จะเอาขึ้นให้แล้วค่ะเด็กๆเร่งแม่แล้วว่าอยากกินค่ะอยากกิน <laughs> นี่สองแผ่นแรกของเรา นี่แผ่นแรกไม่เป็นไรเดี๋ยวแผ่นแรกแม่กินเอง <laughs> เดี๋ยวเราปิดแก๊สกันเลยค่ะนี่
ไปเจ๊
อ่าปิดแก๊สมินดาปิดแก๊สนี่แผ่นที่สามของเรา สวยงามนะคะ
กินนะ
อ่าได้ได้กินได้ได้กินมินดาได้กินแน่นอนนี่เห็นไหมคะ เราเราย่างออกมาแล้วมันกรอบ พอมาออกจากเตาแล้วมันกรอบนะทิ้งไว้อะเนี่ย
กินนะ
อ่า
อย่าลงอย่าลงดินนะบอก
อ่ะเดี๋ยวแม่แม่เอาให้เด็กๆ อ่านี่ของพี่สาว โอ้โห กรอบอร่อยเยี่ยมไหมพี่สาว อ่าเยี่ยมไหนแบ่งน้องดิหักแบ่งกันดิ อ่าหักแบ่งน้องมินดาทุจ้ากันค่ะขอบคุณค่ะอ่า มินดาชอบมากอู้นั่นไงกินเหมือนแตงโมเลยอากาศอ่ะมินดาเยี่ยมไหม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม นะเสียงเด็กๆกัดกรอบเลยนะคะนี่ อืมมินดา โอ้โหนี่ นี่พี่สาวกรอบถูกใจอร่อยใช่เลย ส่วนนี้ของแม่เดี๋ยวแม่จะรับผิดชอบเอง <laughs> โอ้ ถ้าจะขมๆดีนะเนี่ยพี่สาว <laughs> ค่ะสำหรับวันนี้นะคะสองสาวนะกับแม่ก็มาโชว์ขนมโบราณนะคะย่างสดๆกันเลยนะหน้าบ้าน ฝากกดติดตามสองสาวไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะมีอะไรสนุกๆเดี๋ยวมาอัปเดตกันค่ะกดติดตามไว้เลยนะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะอามินดาบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
อ่าจุ๊บจุ๊บสวัสดีค่ะ
สวัสดี
นาน
อืม